กลายเป็นเรื่องดุเดือดจนหลายคนให้ความสนใจไม่น้อยหลังล่าสุดนายสุรชัยจันทิมาธรหรือที่รู้จักกันในนามหงาคาราวานศิลปินแห่งชาติชื่อจัดตั้งสหายพันตาสมัยเข้าป่ารวมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยพคท.ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่เห็นด้วยกับคำพูดของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีการพูดถึงปมการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยหงาคาราวานได้ระบุเนื้อหาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า สหายใหญ่ครับปัญหามันไม่ใช่เรื่องความรุนแรงหรือสงครามปัญหาคือท่าทีของนายต่อถ้อยแถลงอันก้าวร้าวไม่ให้เกียรติและไม่เคารพมิตรประเทศของฮุนเซนท่าทีอย่างนี้ของเขานายไม่มีปฏิกิริยาจะโต้ตอบอะไรเลยหรือสักแอเดียวก็ยังไม่มีเกรงใจอะไรไม่ทราบและอีกอย่างมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์ด้วย นายเข้าใจผิดมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์มันเป็นเรื่องเหตุผลและความเป็นธรรม งานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นหลายคนต่างพากันแสดงความคิดเห็นในมุมมองหลากหลายอาทิคำพังเพยคเมนสุรินอารักษ์มันออยไดขมอดเหรียญโจรกับท่าเจ้าที่ไม่ให้ท่าผีป่าไม่กล้าเข้าลูกพี่ยังไม่ได้สั่งก็กล้อมแกล้มไปเรื่อยๆครับเอาคนแบบนี้มาปกป้องป้องกันประเทศหรือครับความเด็ดขาดก็ไม่มีดีอย่างเดียวเติมคำในช่องว่างเอาเองครับอ้าวเคยเป็นสหายด้วยไม่น่าเชื่อค่ะปุถุชนย่อมรู้ว่าความเป็นรัฐชาติมันต้องมีศักดิ์ศรีรัฐมนตรีไทยหัวใจเขมรนิ่มนวลไปนะครับตอบโต้เขาบ้างก็ดี พระท่านเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เป็นต้น